สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้เรามา เราพาเพื่อนๆมาดูต้นพริกนะคะ ที่ ซื้อมาจากร้านที่เขาเพาะจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะลงปลูกได้แล้วนะคะ บางต้นก็ออกดอกแล้วนะคะ ปลูกแล้วก็สามารถเก็บทานได้เลยแบบนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งพัน ต้นนะคะ นะคะ ต้นหนึ่งก็ตกประมาณ สามแพ็คโอซิบ วอนนะคะ ถ้าให้เรามาเพาะเองนะคะ ก็ใช้เวลานาน อันนี้เขาเพาะตั้งแต่เดือนมกราค่ะ คนที่มีเฮาส์นะคะ เขาถึงทำได้ วันนี้ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนค่ะ แล้วก็ ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยังหนาวอยู่พอใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ สาเหตุที่มาปลูกวันที่ฝนตกก็เพราะว่าเป็นการลดขั้นตอนในการให้น้ำก่อนปลูกนะคะ วันนี้ไม่ต้องให้น้ำเราปลูกได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ ลดขั้นตอนในการปลูกไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ดูรากขาวแสดงว่าการเจริญเติบโตเขาดีมากเลยนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ปลูกไม่กี่วันก็คงได้เก็บกิน ผลแล้วนะคะ วันนี้มาปลูกกันสองคนค่ะ อาจจะแฉะหน่อยนะคะ แต่ก็ ทำให้ ปลูกได้ง่ายแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่เหมือนปลูกตอนที่ฝนไม่ตกนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะนำเอาตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง ขั้นตอนสุดท้ายมาให้ชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเหล็กที่เราซื้อมาทำเป็น เขาเรียกทำเป็นค้างพริกนะคะ เพื่อพยุงไม่ให้ต้นพริกนั้นล้มง่ายค่ะ เพราะช่วงพายุมา ต้นพริกนี้จะโค่นล้มได้ง่ายนะคะ ก็เลยต้องทำค้างให้เขาค่ะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามตรงนู้นก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งก็กำลังปลูกเหมือนกันค่ะ หลังจากวางเสาหลักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้เชือกมา เชือกสองเส้นนะคะ มาพยุงต้นพริกไว้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ล้มนะคะ การทำไร่ทำสวนในเกาหลีนี้จะลงทุนสูงมากนะคะ คือในแต่ละปีทุกอย่างต้องซื้อใหม่หมดเลยค่ะ แต่นับตั้งแต่ ผ้าปูผ้าดำปูนะคะ แล้วก็ เสาหลักเชือก ทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ต้นพันธุ์ทุกอย่างซื้อใหม่หมดเลยค่ะ คือทำแต่ละครั้งนี้ก็ต้นทุนสูงมากนะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะ ผ้าดำคลุมดิน ป้องกันหญ้าขึ้นนี้นะคะ เมื่อเราใช้ ไปแล้วนะคะ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ต้องซื้อใหม่ทุกปีนะคะ ในการทำสวนพริกแบบนี้นะคะ เราจะเหนื่อยครั้งเดียว จากนั้นเราก็ไม่ต้องมา ถอนหญ้าหรือมาทำอะไร ให้น้ำให้ปุ๋ยอีกเลยนะคะ คือทำครั้งเดียวเสร็จเลยค่ะ ก็รอแค่เก็บผลผลิต แล้วก็ดูเรื่องโรคของพืชเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าดินแห้งหรือฝนไม่ตกทำให้พืชเหี่ยวเฉา เราก็ให้น้ำทางร่องน้ำนะคะ ทางร่องที่ทางเดินนะคะ มันก็จะ ชุ่มลงไปใต้ดิน คือ ต้นพืชต้นพริกนี้นะคะ เขาไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้ารดน้ำบ่อยก็จะทำให้ ต้นพริกเป็นโรคหรือตายได้นะคะ แล้วก็บริเวณร่องทางเดินเราก็ใช้ผ้าดำคลุมไว้นะคะ ป้องกันหญ้าขึ้นค่ะ วิธีปลูกพริกของคนเกาหลีนั้นเขาทำละเอียดอ่อนมากนะคะ ทำครั้งเดียวเสร็จเลยไม่ต้องมาทำอีกรอบสองนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากจะปลูกพริกไว้ทานหรือปลูกไว้จำหน่าย ก็สามารถเข้ามาชมวิธีการทำได้นะคะ แม่จินฮีก็ทำคลิปไว้ตั้งแต่เริ่มเตรียมแปลง เริ่มเตรียมแปลงปลูก แล้วก็การดูแลรักษาไว้ในเพลย์ลิสต์ที่สร้างนะคะ ปลูกพริกเกาหลีให้ได้ผลผลิตสูง ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ ก็ทำไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ เราสามารถชมแล้วก็นำไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ เกษตรเกาหลีนี่เขาทำดีมากเลยค่ะ ถ้ามีอะไรดีๆแม่จินฮีก็จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน อยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรจากจะถามก็สามารถคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปเลยนะคะ แม่จินฮียินดีตอบทุกคำถามค่ะ หลังจากปูผ้าตามร่องทางเดินเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำเอา เชือกมามัดไม่ให้ต้นพริกเลื่อนไปมาเวลาโดน ลมพายุพัดนะคะ แต่อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ซื้อมาผิดประเภทค่ะ ต้อง ต้องใช้แบบใหม่นะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกพริกก็ ต้องใช้ เชือกพลาสติกนะคะเป็น เชือกมัด ไม่ให้ต้นพริกของเราโยกไปมานะคะเวลาโดนลมพัดค่ะ ค่ะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ